นครพนม อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไฟ ทำเป็นต้นคริสต์มาส Merry Christmas เทศบาลเมืองนครพนม นะครับก็ทำเป็นรูปโค้งเหมือนกับพญานาคนะครับพญานาคสัตตนาคราชนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปขอพร จากท่านมาถ่ายดูอุโมงค์ ไฟ สวยนะครับที่กาฬสินธุ์ก็มีเมื่อตอนทำตอนวัน ครับเช้าๆที่นครพนมสดใสสดชื่น ผมได้ถ่ายภาพสวยๆมาให้กับท่านผู้ชม ครับด้านล่าง พญาสันตนาคราชนะครับท่านหันหน้าออกแม่น้ำโขง คนที่มาอัญเชิญพญานาคสันตนาคราชนี้คือหลวงพ่ออุ้ม ท่านละสังขารไปแล้ว ท่านเป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่คำพันธ์ เช้าๆกลางเมือง นครพนม มุมด้านข้างนิดหนึ่งนะครับพญา สันตนาคราช เป็นที่ กราบไหว้ขอพรของชาวเมืองนครพนม ฝั่งประเทศลาวก็ตะวันกำลังจะยอแสง สวยงามครับยามเช้าๆ ครับนี่เราก็คือมาด้านหน้าทางด้านนี้นะครับ พญาสันตนาคราช สวยนะครับ บรรยากาศช่วงเช้า เมื่อปีที่แล้วก็มาช่วงเที่ยงมาถ่ายตรงนี้ก็ จะเปิดน้ำพุตรงนี้ขึ้นสวยงามมาก เช้าๆก็ยังไม่ได้มาสักการะท่านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เต็นท์ให้บูชา บ่วงนาคบาศให้กับ ทุกท่านที่เข้ามาที่นี่ครับมาสักการะ บูชาไปไว้ทำมาค้าขาย แต่ผมก็ไปบูชาที่ของหลวงพ่อชนัยชันทสาโลแล้วก็ที่วัดพระธาตุพนมแล้วนะครับตอนนี้เขายังไม่เปิดถ้าเปิดก็จะบูชาอยู่ เช้าๆนะครับพี่น้องเราอยู่ฝั่งลาวนั่นก็ดู สีสันสดใสบรรยากาศสดชื่นมากครับ ถ้ามานครพนมอย่าลืมมาสักการะพญาสันตนาคราชนะครับ คำขอบูชาพระยาศรีสันตนาคราช ท่านผู้ชมนะครับมาชม วิวใกล้ๆนะครับเมื่อกี้นี้ก็ขอพร นะครับให้ นำทีมการค้าขายประกันปี 2565 นะครับให้ผ่านเป้าหมายที่วางไว้ มาด้านหน้าของท่านครับ มันพญานาคเจ็ดเศียรครับ มาตรงนี้ใกล้ชิดท่านมากเลยครับอยู่ด้านหน้าของท่านเลย นะครับถ้าได้มาช่วงกลางวันนะครับถ้าได้มาช่วงกลางวันวันนี้ก็ติดงานเยียแพนทั้งวันเลยนะครับจนถึงค่ำแล้วก็จะมีงานเลี้ยงต่องานคริสต์มาสต่อ นะครับก็จะไม่ได้มาถ่ายช่วงเที่ยงธรรมชัยช่วงเที่ยงตรงนี้ก็จะปล่อยน้ำพุขึ้นสวยเท่ากับประกายแสงแดดนี้จะลงมาใส่น้ำนี้จะถ่ายภาพขึ้นสวยงามมากเมื่อปีที่แล้วมาครับ มันก็อยู่ใกล้ขอบแม่น้ำโขง ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องที่ดูคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป